วันนี้ท่าน อุปนายกท่าน ภักดีคงปานก็เดินทางนะ หัวหน้าข่าววิชากรรมไปไหนนะเรียรี
อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
เรียรี
อ๋อเดี๋ยวนี้ใส่ตาเดียวมองไม่เห็นครับ เอาผู้ใหญ่รีพูดหน่อยครับ
ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงพี่ชายเนาะได้ยินข่าวส่งไลน์หากันแล้วก็ พอดีถูกจังหวะไป ลงชื่ออยู่ที่สมาคมท่านนายกกับพี่พจน์ก็ชวนมาเยี่ยมแกเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในสมาคมข่าวภูมิภาคของเรา
ครับ
ก็ยังไงขอให้พี่ชายหายเร็วๆวันนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอให้หายไวๆนะครับท่านอุปนายกครับเดี๋ยวท่านนายกกล่าว
ครับวันนี้ก็ทาง สมาคมผู้สื่อข่าวภูมิภาคจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้มีโอกาส ได้มาเยี่ยมท่านอุปนายกนะครับ ท่านเกรียงไกรศักดี ซึ่งท่านไม่สบายก็คือว่าท่านเปลี่ยนเลนตา เพราะว่าตาท่านเป็นตาต้อก็เลยมาหาหมอหมอก็เลยให้เปลี่ยนเลนตาใหม่ตอนนี้ก็ได้ผ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ คาดว่าคงจะหายเร็วหายวันหายคืนเดี๋ยวก็มาร่วมลุยข่าวด้วยกัน
ครับ
ก็ขอให้หายเร็วๆนะท่านอุปนายกเกรียงไกร
ครับ
ศักดีครับ
ต่อไปตาสว่างขึ้นเยอะครับ
ไม่ใช่ตาสว่างแกล้งโคโลนะ
โคโลตาสว่างโคโลคนนี้ครับตาสว่างโคโลพูดอะไรมา
สว่างนี่ให้ใจดี
ขอให้หายไวๆนะครับ
ครับขอให้หายไวๆขอให้หายไวๆเอาคุณนายพูดหน่อยครับคุณนายพูดหน่อย
ดีใจและขอบคุณมาก
ฮะฮะ
พากันมาเยี่ยม
ครับครับครับ
หายเร็วๆเขาเพิ่งอาการนะ
แทรกซ้อนกันบู เออเมื่อการก่อน
เพราะจริงๆมันไม่มีอะไรนะท่านนะ
เฮ้ยเต้นดูหน่อยอันนี้นักเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนโพธิ์ทองนะที่หนึ่ง สวัสดีว่าเราบอกสวัสดีหรือยังสวัสดีหรือยัง
สวัสดี
สวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ